สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงทางด้านของแต๋น โดยแต๋นได้ไลฟ์สดแล้วได้มีชาวโซเชียลเข้าไปเม้นถามแต๋นว่า เกี่ยวกับประเด็นของเรื่องเงาะแล้วแต๋นก็ได้ตอบแบบยียวนกวนเอามากๆโดยชาวโซเชียลคือคุณรัตนาทองหยวก ได้มีการโพสต์ข้อความและก็โพสต์คลิปคลิปนี้ มาให้เรารับฟังกัน โดยคุณรัตนาทองหยวกได้โพสต์ลงในกลุ่มของมดคันไฟ วี สอง โดยได้โพสต์ว่า ถามเงาะตอบลำไย ดูเอาเหอะความกวนของนาง โดยแต๋น ได้อ่านคอมเมนต์ของชาวโซเชียลที่เข้ามาถามแต๋นว่า ป้าเงาะวันที่สิบเอ็ดซื้อมาใครเอาลงรถคะ แต๋นก็เลยตอบว่าอยากรู้อยากรู้ก็ย้อนหลังไปดูเลยสิคะว่าใครเอาลงรถ อยากรู้แค่ว่าใครเอาลงรถเหรอคะ ไม่อยากรู้เหรอว่ากินไปกี่ลูกกินหมดหรือเปล่าใส่ถุงสีอะไรเคี้ยวกี่ครั้งคายทิ้งที่ไหนเม็ดมันถามให้ละเอียดสิ เคี้ยวกี่ครั้งถึงจะหมด ในถุงเงาะ มีเงาะกี่ลูก ถ้าตั้งคำถามแล้วกำกวมอย่าตั้งตั้งให้หมด เดี๋ยวจะซื้อตอนสี่โลร้อยแล้วก็จะมาให้คนที่ถามนี่นับ ความจำดีเหลือเกินคำถามนี้เห็นแล้วแต่เมื่อคืนแล้วแต่เมื่อคืนเหนื่อยๆไม่มีอะไรจะถามพอมีคนไป อะไรเขาไปย้อนหลังก็ติเขาแต่พอมาถามทำเป็นถามย้อนหลัง ถามทำไม ถามพอกำกาถามพอกระเทินต้องถามว่าเงาะลูกหนึ่งมีขนกี่ขนอย่างนี้สิป้าจะได้ตอบยากนิดนึง
ป้าเงาะวันที่สิบเอ็ดซื้อมา ใครเอาลงรถคะ อยากรู้ อยากรู้ก็ย้อนหลังไปดูสิคะว่าใครเอาลงรถ อยากรู้แค่ว่าใครเอาลงรถเหรอ ไม่อยากรู้เลยว่ากินไปกี่ลูก กินหมดหรือเปล่าใส่ถุงสีอะไรเคี้ยวกี่ครั้ง คายทิ้งที่ไหนเม็ดมัน อ่ะถามให้ละเอียดถามให้ละเอียด
เมื่อวานคุณให้ถ่าย
นะ ถามให้ละเอียดสิ เคี้ยวกี่คำกี่ครั้งก็จะหมด ในถุงน่ะในถุงเงาะมีมีเงาะกี่ลูก มีเงาะกี่ลูก ถ้าตั้งคำถามแล้วกำกวมจะตั้งตั้งก็ตั้งให้หมด นะเดี๋ยวจะซื้อก่อนสี่โลร้อย แล้วก็มาให้คนที่ถามนี่นับ แหมความจำดีเหลือเกิน <laughs> คำถามนี้เห็นแต่เมื่อคืนนี้นะแต่เมื่อคืนนี้เหนื่อยๆ ผมมีแนวถามไม่มีอะไรจะถาม นะ พอมีคนไป อะไรเขาเรียก ย้อนลงย้อนหลังก็ติเขาแล้วพออย่างนี้พอมาถามจะทำเป็นถามย้อนหลัง ถามทำไมถามพวกกำกาเนี่ย ถามพวกกระเทิน เอาให้ง้อลูกหนึ่งมีขนกี่ขนหนึ่งเห็นไหม ป้าจะได้ตอบยากนิดนึง
เอาเป็นว่าเราไปรับฟังย้อนฟังข่าวตอนที่แต๋นบอกว่าแต๋นนั้นให้เงินตาชาญและยายสมควรคนละ สองหมื่น บาทแล้วโซเชียลเขาก็ได้มีการขุดคุย แล้วนะแต่นั้นก็ได้ออกมาทำคลิป ถามยายสมควรและตาชาญแล้วยายสมควรกับตาชาญก็ออกมาพูดในช่วงนั้นนะคะ ช่วงที่ตอนที่แต่นั้นยังมีกระแสนิยมยังมีผู้คนสงสารเห็นใจ โดยตอนนั้นได้มีชาวโซเชียลได้ออกมาเผย หลังเกิดเรื่องของพลและแต๋น โดยเริ่มมีเงินนั้น ก็ได้ให้เงินตาชาญกับยายสมควรเป็นประจำคนละ สองหมื่น บาท แต่ถึงอย่างนั้นตาชาญกับยายสมควรก็ยังไม่ยอมมาขึ้นบ้านของนายชัยพลและแต๋นอยู่ดีซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่แต๋นกับคน กำลังจะขึ้นบ้านใหม่ โดยได้มีคนโพสต์ไปที่กลุ่มของยาหาธรรม Official ซึ่งเป็น เอฟ ซี ของนายชัยพลนั้น ได้มีการโพสต์ที่ว่า ลูกนอกคอกเอาเงินมาให้ ก็ระวังเหล่าลูกในคอกเอาไปแดกหมดนะตายายฝากไว้ให้คิด ซึ่งโพสต์ดังกล่าว ตาชาญกับยายสมควรก็ได้โต้กลับแล้ว ว่านายชัยพลและแต๋นนั้นไม่ได้เงินไม่ได้ให้เงินแม้แต่บาทเดียว แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังมีชาวบ้านต่างก็ยืนยันว่าเห็นกับตาว่าให้กับมือ หลังจากนั้นน้าแต่ก็ได้มีการอัดคลิป เรื่องยายสมควรได้เงิน สองหมื่น จากแตนจริงไหมลงในช่อง YouTube ตอนนั้นเป็นช่อง YouTube ฟาร์มหนูพุก วี ไอ พี ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็นน้าแต่กกอก โดยในคลิปมีการพูดว่าโลกโซเชียลมีการพูดไปถึงตาชาญและยายสมควร พ่อแม่ของแตน ดูเหมือนไม่ค่อยเมตตาฝั่งแตนเลยโดยมีการพูดกันว่าแตนนั้นให้เงินตาชาญสองหมื่น โดยน้าแต่ได้อัดคลิป ขณะอยู่กับตาชาญและยายสมควรถามตาชาญว่าได้เงินสองหมื่นจริงอย่างที่เป็นข่าวไหม ตาชาญบอกว่าได้รับเงินแต่ได้เงินแค่ สองพัน บาทเพราะจะไปจ้างรถเกี่ยวข้าวพร้อมเดินออกไปเลย ก่อนจะถามยายสมควรได้ สองหมื่น บาทจริงไหม ยายสมควรก็เลยบอกว่าไม่ได้สักบาท เมื่อน้าแต่ถามอีกว่า เห็น เอฟ ซี บอกว่าแตนให้คุณยายสองหมื่นไม่จริงใช่ไหม ยายสมควรก็บอกว่า คงจะให้แต่ชาติก่อนมั้ง โดยน้าแต่ได้ทำคลิปพร้อมทั้งบอกว่าไปถ่ายคลิปมาแล้ว เรื่องที่แตนให้เงินยายจริงไหม รอชมกันนะครับ เอฟ ซี ซึ่งกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าน้าแต่ทำแบบนี้มีวัตถุประสงค์อะไร ปัญหาในครอบครัวจะไม่จบหรือไม่ โดยตอนนั้นน้าแต่ก็ได้ออกมาเปิดเผยความจริง ทั้งมีน้าต่ายและมีแม่น้องชมพู่ที่ได้ไปคอมเมนต์ในกลุ่มของ พลังบวก วี หนึ่ง ตอนนั้นแม่น้องชมพู่ก็คอมเมนต์ว่าไม่ได้ให้และก็ไม่ได้ชวนตากับยายไปขึ้นบ้านใหม่ น้าแต่ยังบอกอีกว่าที่ตนนั้นออกมาทำคลิปนี้เพราะไม่อยากให้คนพูดไม่จริงทำให้ครอบครัวของตนนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อีก ส่วนใครจะรักใครเชิดชูใครก็เชิดชูไปเลยแต่อย่าทำอีกฝ่ายเดือดร้อน อยากให้ เอฟ ซี รับทราบอย่ามโนถ้าพาดพิงต้องออกมาเคลียร์ คุณพิมพ์อะไรคุณอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า ส่วนแต่นั้นเผยถึงเรื่องนี้ว่าเขาอยากจะพูดอยากจะปล่อยคลิปอะไรก็ปล่อยเขาไป ถามว่าเรื่องเงินนั้นให้พ่อแม่ใช้บ้างหรือไม่ แตนบอกว่าไม่ได้ให้ตามที่เป็นข่าวไป ให้แต่ไม่ได้มีจำนวนแน่ชัด ให้ครั้งละพันบ้างแบบเรื่อยๆ โดยได้ฝากย่าอาชีเอาไปให้บ้าง รู้ว่าต้องจ้างรถเกี่ยวข้าวก็เลยฝากไปให้ โดยแตนยอมรับให้บ้างแต่ไม่ได้ให้บ่อยเพราะเข้าไปยาก จะฝากผ่านย่าอาชีเป็นส่วนใหญ่ ให้ครั้งละ หนึ่งพัน บาทให้เรื่อยๆเมื่อมีโอกาสเพิ่งให้ค่าปุ๋ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครั้งล่าสุด ยี่สิบสี่ ตุลาคม ให้ไป สองพัน บาท ส่วนที่มีการพูดถึงงานขึ้นบ้านใหม่ ของพลและแต๋นนั้นทำไมตาชาญกับยายสมควรไม่ได้ไป น้าแต่ก็บอกด้วยว่าที่ไม่ได้ไปเพราะเขาไม่ได้เชิญ แต่แต๋นไปหาใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ของเขา พร้อมบอกถึงว่าใครก็ตามมาโพสต์ด่าครอบครัวของผม อย่าให้ผมเห็น แต๋นยังมีการเผยถึงเรื่องนี้ว่าไม่ได้บอกพ่อแม่ถึงเรื่องขึ้นบ้านใหม่ เข้าใจว่าพ่อกับแม่ก็อยากจะมา แต่ถ้ามาแล้วกลับไปบ้านของตัวเอง ไปเจอคนอื่นๆ กลัวว่าพ่อแม่จะลำบาก ตั้งใจจะไปชวนแก ลุงบอกว่าถ้าตากับยายมาได้ เพราะแกอยากมา แต่ถ้ากลับไปแล้ว ความรู้สึกกับลูกคนอื่นจะไม่ดี เลยตัดสินใจว่า ถ้าแกมาแล้วกลับไปไม่สบายใจ ไม่ให้แกมาก็ได้ แต่เรารู้ว่าแกรู้สึกดีกับเราตลอดอยู่แล้ว ซึ่งตอนนั้นจุดนั้นก็เป็นจุดที่ทำให้คนนั้น เริ่มหูตาสว่างกัน ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ เริ่มต้นจากคำโกหกของใคร